ช่วงนี้เป็นช่วง เข้ากรรมฐานน่าจะดีเนาะ เก็บตัว ต่างคนต่างอยู่ จริงๆพระพุทธเจ้าพระองค์วางหลักไว้ดีนะทันสมัยเสมอเลย อยู่กรรมฐานอยู่ส่วนตัว ป้องกันได้หลายๆอย่าง ทั้งภายนอกภายใน โรคภายนอกก็ป้องกันได้ดี โรคภายในก็ ควบคุมได้ดี ควบคุมทางด้านจิตใจ ปีนี้ก็น่าเห็นใจนะทางอิตาลี เตรียมงานใส่ปีนี้พอดี ไม่รู้จะ หลุดพ้น วิกฤตไปได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะมันก็เหลือไม่กี่เดือนนะ เมษาพฤษภาแค่2 เดือนเอง2 เดือนมันจะจบเลย มันมีแต่ลามไปเรื่อย มันยังเอาไม่อยู่เลย ก็ต้อง ไปตามเหตุปัจจัยแล้ว ก็ต้องเลื่อนออกไปอีก ดู ข่าวเขา ก็ยอมรับว่าประมาทเหมือนกันนะ ความประมาท เป็นทางแห่งความตาย นี่ภาษิตนี่เป็นพันปีแล้ว พระพุทธองค์ตรัสไว้เป็นพันพันปี แต่ก็ยังใช้ได้เสมอนะ รวมธรรมะทั้งหมด อยู่ที่ ความไม่ประมาท ผู้หลักผู้ใหญ่อิตาลีก็ยังออกมา แถลงเลยว่าเป็นความประมาทจริงๆ ทั้งๆที่ หูก็ได้ยินตาก็เห็นเขาว่าแต่ว่ามันก็เกิดความประมาทได้นะ ความ หยิ่งในทิฏฐิในมานะนะ ไปท้าทายกับมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัว มันก็ยากเหมือนกันนะ ก็สู้ยาก แต่ป้องกันไว้ดีกว่า ธรรมะนี่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยแม้ภาวะ อะไรจะเกิดขึ้นทางด้านจิตใจนี่ก็ยังต้องใช้ธรรมะ โลก เจริญหรือเสื่อมไป ก็ต้องใช้ธรรมะ นะ มันจะไปทางไหนก็ต้องใช้กฎนะความจริงเข้ามาเตือนใจนะ ก็คือกฎอนิจจัง คอยเตือนใจไว้อยู่เรื่อยๆนะ ก็กลายเป็นผู้ที่พร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะ สมกับคำที่พระองค์ตรัส ว่าเมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ ซึ่งประโยชน์ตน ก็ควรทำประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทนะ หรือเมื่อบุคคลมองเห็น ประโยชน์ผู้อื่น ก็ทำประโยชน์ผู้อื่นด้วยความไม่ประมาทเหมือนกัน หรือถ้ามองประโยชน์ทั้งสองส่วนทั้งสองฝ่ายทั้งตนด้วยผู้อื่นด้วย ถึงกระนั้นก็ทำด้วยความระมัดระวัง ไม่ประมาทนะ ไม่ใช่ว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดไม่ใช่นะ ถ้าประมาทก็ขาดทั้งสองแต่ ประมาท มันก็เลยไม่มีใครได้อะไรเลยเนี่ย สุดท้ายนะความไม่ประมาทนี่มันก็เลยดีตรงนี้ให้เรา รักษาตัวป้องกันตัวนะ แล้วเราก็ได้สงเคราะห์คนอื่นได้ด้วย นี่ก็แล้วสร้างประโยชน์ตนสร้างประโยชน์ท่าน แล้วก็ย้ำท้ายว่าไม่ประมาทด้วยต้องด้วยความไม่ประมาทเสมอไปเนี่ย พอท่านสรุปคำว่าความไม่ประมาทคือความไม่ตายเนี่ย ผู้ประมาทแล้วเหมือนคนตายแล้วเนี่ย ผู้ไม่ประมาท ถึงชีวิตมันจะดับไป ก็เป็นผู้ประเสริฐ ต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะ มันก็ครอบคลุมได้ทั้งหมด ทั้งในการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ทั้งภายนอกนะ แล้วก็คุมภาวะทางด้านจิตใจ มันก็เลยมีแต่ได้ไม่มีเสีย อย่างน้อยๆมันก็ เราก็มีที่ พึ่งทางใจมีเกาะกำบังที่ดีที่สุดนะ ดังนั้นการศึกษาธรรม จึงเป็นเกราะป้องกันที่ดีนะ เรียกว่าเป็นภูมิสร้างภูมิต้านทานที่ดี โดยเฉพาะทางด้านจิตใจ นะ เป็นยาที่ดีที่สุดก็เรียกว่ายาภูมิต้านทานโรคนะ โรคอารมณ์ นะ อันนี้สำคัญ ความวิตกก็อันหนึ่งนะแต่ควบคุมไม่ได้นะ วิตกมากก็อยู่ลำบากเหมือนกัน แต่เดี๋ยวว่าวิตกจริต คนวิตกจริตนี่ลำบากไหม วิตกกังวลนั่นแหละ ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็วิตก ยังไม่เกิดขึ้นก็วิตก มันก็เลย เป็นวิตกจริตเนี่ย ท่านว่าให้แก้ด้วยวิธีไหนนะ แก้ด้วย เจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณถ้าเป็นชาวพุทธนะ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็ศึกษาให้แจ่มแจ้ง ในสิ่งนั้นๆมันจะได้ไม่วิตกไม่กังวล ถ้ามันคลุมเครือสงสัย มันอดวิตกไม่ได้นะ ความวิตกมันก็บั่นทอนสุขภาพจิตใจ ทางร่างกายด้วย แต่จึงว่าต้องชำระวิตกนะ ความวิตกมันก็เป็น อุปสรรคต่อความสงบนะ ถือว่าเป็นนิวรณ์ข้อหนึ่งนะที่ ก่อกวนจิตใจไม่ให้เกิดความสงบได้ ถ้าหากชำระวิตกไม่ได้มันก็ฟุ้งซ่านตลอด ต้องหาวิธี เจริญสมาธิภาวนาวางให้ได้วางอารมณ์ให้ได้ วิธีวางที่ดีที่สุดคือใช้หลักอนิจจัง พอวิตกไปมันก็คืออนิจจังนั่นแหละ มันไม่พ้นอนิจจังสักอย่างนะ คิดไปก็แค่นั้นปรุงแต่งไปก็แค่นั้นนะ สุดท้ายไม่จริง วิตกไปจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ส่วนมากมันไม่จริงนะ มันไม่ถูกหรอกนะ เพราะมันยังไม่ใช่ความจริงยังไม่ถึงเวลานั้นด้วยนะแต่เราวิตกไปก่อนนะ แต่การที่ท่านบอกว่าอยู่กับปัจจุบันนี้มันแน่นอนที่สุดนะความจริงในปัจจุบันนี้ ถ้าเป็นอาหารก็ได้กินปัจจุบันอย่าหวังอนาคตเห็นไหมภาษิตเราว่าหวังน้ำบ่อหน้านะ สุดท้ายไม่ได้อะไรสักอย่าง เอาให้มันได้ปัจจุบันให้มันมีแรงในปัจจุบันอิ่มได้ในปัจจุบันนี้ นั่นแหละมันเป็นทุน เป็นทุนสำรองเอาไว้ นี่มันดีกว่า แต่การ สร้างความสุขให้เกิดขึ้นได้ในปัจจุบันนั่นคือ เป็นการได้กำไรชีวิตนะ ถ้าความสุขไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ ยังเป็นคนต้องหวังตลอดไป ความหวังกับความผิดหวังมันก็อยู่ไม่ไกลกัน ต้องสร้างความสมหวังให้เกิดขึ้นในปัจจุบันได้แม้จะน้อยก็ช่างมันนะ ให้มันสมหวังคือให้มันสงบบ้างนะให้จิตใจสบายบ้างนะ เพราะข้างหน้ามันเป็นอนิจจัง แต่มีสุขได้ในปัจจุบันนั่นแหละมันก็เป็นกำไรที่สะสม เล็กๆน้อยๆไปเนี่ย สุขไปวันๆเนี่ย เห็นไหมคนที่ทอดอะไรก็เรียกทอดอะไรตายอยากนะ บางทีมันก็หันมาสู่ธรรมะได้ง่ายๆนะ ก็ว่าก็ อยู่ไปวันๆ อยู่ไปก็เหมือนตายแล้วก็บอก มีชีวิตอยู่เหมือนตายแล้ว จริงๆมันไม่ใช่ว่าคำเป็นอัปมงคลนะเป็นคำที่พระอริยเจ้าท่านใช้ นี่พระอริยเจ้าท่านมองเห็นสัจธรรมนะว่ามีชีวิตอยู่ทำให้เหมือนกับตายแล้ว นี่ มันอะไรมันจะเกิดขึ้นตรงนั้น ความโลภมันจะลดลง เพราะ มันไม่รู้จะเอาไปอะไรทำอะไรโกรธมันก็จะลดลงความหลงจะลดลง เพราะชีวิตมัน ต้องตาย มันตายแล้วว่าตายก่อนตายไม่มีอะไรแล้ว คนตายได้อะไรไม่ได้อะไรไม่มีอะไรเนี่ย นี่ทำชีวิตเหมือนตายแล้วมันเป็นชีวิตที่อิสระเนี่ย เป็นภาษาพระอริยเจ้านี่ ที่มีสำนวนว่ามีตาทำให้เหมือนตาบอดได้ไหม นี่มีหูทำให้เหมือนหูหนวกได้ไหมเนี่ย มีลิ้นก็ทำให้เหมือนใบ้ได้ไหม นี่ท่าน จริงๆมันหัวข้อธรรมการปฏิบัติที่ง่ายๆนะ อยู่กับปัจจุบันอยู่กับเรานี่แหละนะ เห็นอะไรทำให้ตาบอดก็อย่าใส่ใจมันก็เหมือนเห็นก็เหมือนสักแต่ว่าเหมือนไม่เห็นก็ผ่านไปเห็นแล้วก็ผ่านไปนะ เหมือนกับไม่เห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินนะ ถ้าไม่เก็บเข้ามาในใจมันก็เหมือนไม่ได้ยินนะตาก็เหมือนกันเห็นก็เหมือนไม่ได้เห็นนะ แต่มันสำคัญมันส่งเข้ามาใจนะ ใจมันบันทึก เรื่องราวนะ ทุกเรื่องทุกอย่างตาเห็นมาก็บันทึกวันหนึ่งบันทึกไม่รู้เท่าไหร่เพราะมันเห็นเยอะเหลือเกิน บันทึกไว้สมุด ไดอารี่ไม่พอใช้ บันทึกไว้ในใจ นี่ การบันทึกไว้ในใจมันยิ่งกว่าคอมพิวเตอร์นี่ ที่เขาบันทึกไว้อันนี้มันยิ่งกว่านะ ยิ่งกว่านั้นอีก เพราะวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่นะ เพราะทางที่มันจะบันทึกมันมีเยอะตามันก็ส่งมาที่ใจมันก็บันทึก แล้วตามันเห็นวันหนึ่งเท่าไหร่แล้ว เห็นโน่นเห็นนี่บันทึกเข้ามาตรงนี้เนี่ย หูได้ยินก็เหมือนกัน จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสเนี่ย กายถูกต้องสัมผัส แล้วก็เฉพาะใจก็ยังมีอีกเป็นตัวบันทึกแต่ใจก็ยังต้องรับอารมณ์อีกนะ อารมณ์ทางด้านจิตใจเนี่ย ก็ยังคอยบันทึกอีกนะ แต่ว่าโอ้เรื่องมันยุ่งนะ จริงๆก็น่าคิดนะพระพุทธองค์ทรงค้นพบได้อย่างไรนะ นี่มันเป็นธรรมะที่ คนเห็นได้ยากเนี่ย มันเห็นแต่ทุกข์ แต่ไม่ได้เห็นด้วยปัญญานะเห็นทุกข์แต่มันไม่ได้เห็นด้วยปัญญานะ รู้แต่ว่าทุกข์แต่ทางมาของความทุกข์มองไม่เห็นนะ มองไม่เห็นพอมันทุกข์แล้วก็โอ้ยเป็นเพราะอะไรเนาะเนี่ย ตั้งที่บอกว่ามันมีเหตุมีปัจจัย แต่ปัญญาเราไม่ถึงไม่สามารถที่จะสาวไปหาเหตุมันได้นะ ก็เลยมองไม่เห็น ก็เลยพึ่งโน่นพึ่งนี่ไปแล้วทีนี้ไม่ได้พึ่งตนนะ พอมันมืดแล้วมันก็พึ่งตนไม่ได้ก็พึ่งข้างนอก พึ่งข้างนอกก็ลำบากอีก พึ่ง คนอื่นที่อื่นพึ่งได้ชั่วเรียกขานนะ ตนพึ่งตนพึ่งได้ตลอดกาล พึ่งได้นาน เพราะ กรรมเราทำเอง เราเป็นคนทำเอง ทำดีทำชั่วเราเป็นคนทำเอง นี่มันจึงสำคัญมากๆเลยท่านเห็นลักษณะนี้แหละท่านว่า ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุนะถ้าอะไรมันเกิดขึ้นให้สาวหาเหตุเนี่ย เหตุกับผลอยู่ด้วยกันหรือถ้าปัญญามันแจ่มแจ้งนะ จะมองอนาคตก็ยังพอมองได้นะถ้ามันมีธรรมนะ เพราะหลักเหตุผลเหมือนวิทยาศาสตร์นะแต่มันเป็นธรรมะนะ ถ้าอยากรู้ว่าผลอะไรจะเกิดขึ้น ก็ดูเหตุปัจจุบันนี่แหละนะ สาวหาอนาคตนะมันจะมองเห็นถึงไม่ 100% มันก็เห็นละนะ เพราะเรารู้จัก เหตุว่าเหตุแห่งความสุขเหตุแห่งความทุกข์เหตุแห่งความวุ่นวายเหตุแห่งความสงบ เรารู้จักอยู่มองเห็นอยู่ เหมือนกับรู้ทางเดินนะ ทางนี้ไปหาความร้อนความเย็นนะทางนี้ไปเหวไปบ่อนะ ทางนรกทางสวรรค์ถ้ารู้ชัดอย่างนี้ มันก็ รู้จักทางเดิน อยู่ที่ว่าจะเลือกเดินทางไหนเนี่ย นี่เรียกว่ามันด้วยเหตุด้วยผล เป็นเหตุเป็นปัจจัย เยธัมมาเหตุปภวาใช่ไหมธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุนะ แล้วก็สรุปให้ด้วยว่าจะดับก็เพราะเหตุเองเหมือนกันเกิดขึ้นก็เพราะเหตุจะดับได้ก็เพราะเหตุเนี่ย ถ้าดับเหตุไม่ได้มันก็ไม่ได้มันก็จะยาวไปเรื่อยเนี่ย จะต้องดับเหตุของมันเนี่ย พระสารีบุตรท่านเป็นผู้มีปัญญาท่านฟังสั้นๆแต่ท่านบรรลุธรรมนะ ฟังจากพระสาวก พระอาจารย์ชี้บอกว่าธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุจะดับก็เพราะเหตุ ท่านว่าพอแล้วเข้าใจแล้ว เห็นไหมท่านปัญญาเยอะขนาดนั้นนะ ปัญญาท่านทะลุปลุกโป่งฟังท่านนี้จับหัวข้อได้ทะลุเลย ทะลุปลุกโป่งได้เลย นี่ นั่นผู้มีปัญญาเนี่ยนะอ๋อทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเหตุจากปัจจัยเนี่ย เหตุมันดีมันก็ดีเหตุไม่ดีมันก็ไม่ดีเนี่ยไม่ต้องไปโทษใคร ไม่ต้องโทษฟ้าโทษดินละ ก็โทษกรรมคือการกระทำของตนเอง สุดท้ายเนี่ยตนก็เป็นที่พึ่งของตนเนี่ย ที่พึ่งตนเองไม่ได้เพราะตนไม่ได้สร้างที่พึ่งให้แก่ตนมันก็เลยพึ่งตนไม่ได้ ตนพึ่งตนก็คือพึ่งธรรมนั่นแหละถ้าไม่มีธรรมก็ไม่มีที่พึ่งแห่งตนนะ มันก็เลยพึ่งตนไม่ได้นะ เมื่อไม่มีที่พึ่งเรียกว่า ทุกขังอนาโถวิหารติเนี่ย คนไม่มีที่พึ่งเป็นทุกข์ ก็จริงนะไม่มีที่พึ่งจิตใจขาดที่พึ่งก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ทางภายนอกถ้าไม่มีที่พึ่งก็เป็นทุกข์ภายในทางด้านจิตใจขาดที่พึ่งก็เป็นทุกข์ทางใจเนี่ย สุดท้ายพระองค์ก็สรุปว่าจงมีธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยเนี่ย ถ้ามีธรรมเป็นเกาะเป็นที่พึ่งได้นั้นคือได้ที่พึ่งอันสูงสุด ได้เกาะได้กำบังอันดีที่สุดเนี่ย แล้วก็ย่อมพ้นจากภัยพยันตรายได้เพราะมีธรรม นี่ถ้าเรามีธรรมคุ้มครองจิตใจจะอยู่จะไปก็ มันก็พร้อมไงมันมีความพร้อมเสมอเนี่ย เพราะชีวิตที่เกิดมา ก็มีจุดหมายปลายทางเดียวกัน คือความตายในเบื้องหน้านะ แต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะสำคัญตรงนี้แหละนะจะทำอย่างไรเนี่ย จะปล่อยไปด้วยความประมาทหรือจะอยู่อย่างไรเนี่ย ถ้าเราศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็จะมองเห็นหนทางดังที่กล่าวนะ มองเห็นหนทางเดินเลือกเดินไปทางไหน มันไม่จบเดี๋ยวนี้นะ ชาตินี้มันก็ยังไม่จบเลย มันยังมีต่อไปอยู่เลย อย่างไรชาตินี้แล้วไปแล้วเกิดชาติเดียวเท่านั้นแหละไม่ใช่นะ เนี่ย วันนี้มันมีพรุ่งนี้มันมี แล้วที่ผ่านไปเมื่อวานมันก็มี มันปฏิเสธได้ยากเลย เนี่ย ถ้าปฏิเสธข้างหน้าก็คือแสดงว่าพรุ่งนี้ไม่มีหรอกนะ มันจะถูกไหมล่ะ เรามองไม่เห็นจริงแหละแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะ เหมือนปัจจุบันนี้แหละเวลานี้ชั่วโมงนี้กับชั่วโมงหน้ามันอยู่ไม่ไกลกันเนี่ย แต่ว่าเราอยู่ชั่วโมงนี้ชั่วโมงเดียวนะชั่วโมงหน้าไม่มีหรอกมันก็ไม่ใช่นะ มันมีชั่วโมงนี้ชั่วโมงหน้านาทีนี้นาทีหน้ามันมีอยู่มันเป็นหลักเหตุผลนั่นแหละนะ ถ้าคิดได้อย่างนี้เราก็จะไม่ประมาทไง ถ้าคนปฏิเสธนั่นคือคนประมาทนะ พอประมาทแล้วก็อยู่ด้วยความทุกข์ ทุกข์ทั้งภพนี้ภพหน้าก็ทุกข์ว่ามันทำเหตุปัจจัยไว้นะ ถ้าสุขชั่วโมงนี้ชั่วโมงหน้ามันก็เป็นสุขได้เนี่ยไม่ต้องไกลหรอกไม่ต้องมองไกลเนี่ย ถ้าว่าภพชาติมันชั่วขณะจิตเดียวเนี่ย ขณะจิตเนี่ยที่มันคิดเท่านั้นเนี่ย มันคิดขณะนี้มันก็ตกนรกได้เหมือนกันขึ้นสวรรค์ได้นะไปนิพพานได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่า ความคิดที่มันถูกต้องหรือว่ามันผิดนั่นเองถ้าผิดมันก็ไปทางนรกนะก็มีทุกข์นั่นแหละก็มีแต่ทุกข์ใจนะถ้ามันผิดนะ นั่นก็เป็นทางนรกถ้าคิดถูกนะขณะ เดียวขณะนี้แหละชั่วโมงนี้แหละนาทีนี้แหละเนี่ยมันก็เป็นสุขได้ถ้าคิดถูกนะ นี่มันเป็นทาง ไปหาความสุขหาความทุกข์เนี่ยอยู่ที่ขณะจิตเหล่านี้เนี่ย เราเป็นหลักประกันได้ด้วยว่า ถ้าปัจจุบันเนี่ยมันสร้างความสุขได้ มันก็เป็นปัจจัยต่ออนาคต ถ้าหาความสุขไม่ได้ก็ต้องระวังเนี่ย อย่าทำบ่อยๆนะถ้าอะไรที่เป็นทางนรกนะต้องหาทางออกจากนรกให้มันได้นะ หาทางแห่งความสุขให้ได้นะให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยนะ ก็จะได้ชื่อว่าเกิดมาไม่เสียทีเนี่ย แม้ชีวิตไม่ยืนยาวมากนักนะ ก็เราก็ได้สร้างบารมีธรรมคุณงามความดี เกื้อหนุนปัจจัยในอนาคตต่อไปเนี่ย ก็ฝากไว้อย่าประมาทกันแล้วกัน ตั้งใจรับพร